นะวันนี้มีการเสียชีวิตของบุคคลท่านหนึ่งนะครับก็เป็นบุคคลสำคัญนี่แหละนะครับก็บอกว่าเสียชีวิตแล้วนะครับมือปราบระดับพระกาฬครับนายจุมพลมั่นหมายครับอดีตรองเลขาธิการพระราชวังและอดีตรองผบตรเป็นเพื่อนทักษิณนะครับด้วยอาการปอดติดเชื้อที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็บอกว่าชีวิตเหมือนละครครับจากเด็กวัดสู่ดวงดาวก่อนตกลงดินก่อนสิ้นชื่อ
ครับ ครับ อ่า
นะครับก็นายจุมพลมั่นหมายครับอดีตรองเลขาธิการพระราชวังและอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบครับเป็นเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจยี่สิบหกรุ่นเดียวกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับสำหรับประวัติของนายจุมพลนะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับเป็นบุตรชายของพลตำรวจโทจุธาและนางขวัญใจมั่นหมายครับการศึกษาจบระระดับมัธยมนะครับจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่แปดสิบสองโรงเรียนตำรวจนครบาลรุ่นที่สามสิบสี่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ยี่สิบหกรุ่นเดียวกับนายทักษิณชินวัตรนะครับศึกษาเพิ่มเติมสาขาพัฒนาบริหารพัฒนาบริหารศาสตร์มหาบัณฑิตสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับหลักสูตรบริหารงานตำรวจชั้นสูงรุ่นที่สิบห้าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ สี่พันสองร้อยสิบสอง นะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับนายจุมพลมั่นหมายเป็นมือปราบระดับพระกาฬครับผ่านคดีสำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นคดีเพชรซาอุคดีติดตามทรัพย์สินคืนให้กับราชวงศ์ซาอุคดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์นะครับ และเป็นผู้ปราบผู้มีอิทธิพลซุ้มมือปืนคดียาเสพติดและวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายรายสำคัญนับสิบคดีจนเป็นแบบอย่างแนวทางการสืบสวนให้กับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นหลังครับและเป็นอาจารย์ของนักสืบหลายรุ่นชีวิตรับราชการลุ่มลุ่นดอนๆนะครับต่อมาก็มีผลงานเข้าตาตอนช่วงท้ายๆของอาชีพรับราชการตำรวจครับจนถูกจับตาว่าอาจได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อจากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณโดยมีชื่อถูกเสนอเคียงคู่มากับพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐนะครับและได้รับการสนับสนุนทางจากทางนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านความมั่นคงครับนายนิพนธ์พร้อมพันธ์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและกลุ่มของนายเนวินชิดชอบด้วย แต่สุดท้ายครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเลือกที่จะเสนอชื่อของพลตำรวจเอกประทีปแต่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินายอภิสิทธิ์จึงแต่งตั้งพลตำรวจเอกประทีปเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยาวนานกระทั่งเกษียณอายุราชการพร้อมกับนายจุมพลมั่นหมายในปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้บรรจุกลับเข้ารับราชการนะครับ เป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประจำสำนักพระราชวังพิเศษ ตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงนะครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าครับ แต่งตั้งให้นายจุมพลมั่นหมาย ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวัง ฝ่ายความมั่นคงและกิจกรรมพิเศษครับ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ศาลจังหวัดนครราชสีมา ตัดสินให้จำคุกนายจุมพล ความผิดฐานบุกรุกป่า สอง ปี ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ โทษจำคุก สี่ ปี รวมจำคุก หก ปี แต่นายจุมพลรับสารภาพ จึงเหลือลดโทษนะครับ สาม ปี และมีคำสั่งให้รื้อถอนอาคารและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่พิพาทออกไป และให้ชดใช้ความเสียหายแก่รัฐเป็นเงิน แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ วันเดียวกันครับ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ถอดยศตำรวจ และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดพลตำรวจเอกจุมพลออกจากยศตำรวจ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่มีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการนะครับ
ครับ
ชีวิตของคุณจุมพลมั่นหมายครับ จากเด็กวัดอาศัยความเพียรพยายาม จนก้าวมาสู่แถวหน้าของอาชีพตำรวจ และเป็นที่ไว้วางใจจนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์หลายชั้น แต่ก็มีความผิดพลาดในชีวิต จากที่เคยสร้างชื่อเสียง ทำความดีความชอบให้กับชาติบ้านเมือง จนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ และเสียชีวิตอย่างสงบครับผม
ครับผม